อากาศดีมากเลยวันนี้
It started as a thing we did for.
ตอนนี้เฟิร์นเพิ่งมาถึง vancouver นะคะ ก็เมื่อกี้ทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินออกมาซื้อของนะคะ บ้านแถวนี้นะแบบน่ารักมากเลย คือแต่ละหลังเนี่ย คือมันจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นไม้เยอะมากๆเลย น่ารัก วันนี้แดดออกด้วย อันนี้น่าจะเป็นรถสาธารณะของเขานะคะ ต้องมีบัตร Compass Card นะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ ก็เลยขึ้นไม่ได้ แพนกล้องมาทางนี้มีดอกไม้สวยงาม
It wasn't something you were searching for.
ฟิลพาร์คชิบอใช่แหละ ไว้วันหลังเราจะมาเดิน วันนี้ไม่ได้เตรียมใจมานะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินกลับบ้านนะคะ ยังไม่ถึงที่หมายเลย แต่ว่าต้องกลับก่อนเพราะว่าลืมเอากระเป๋าเงินมานะคะ Vancouver first time นะคะ ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยจริงๆในที่สุดก็เห็นเป้าหมายแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะวอลมาร์ทที่เราตั้งใจจะมากันทั้งวันนี้นะคะ เพื่อซื้อแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ แค่นั้นเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่2นะคะ เฟิร์นกำลังจะไป Summer Market นะคะ ก็เดี๋ยวจะนั่งเป็น SkyTrain ไป แล้วก็ได้ Compass Card มาแล้วนะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ได้มาเมื่อวานนะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
Good morning, folks. Thanks for tuning in to Jasmine Pearl Radio. I'm your host, Smitty Beavis. A lot of great tunes coming up this morning. To kick it off, we have a new track by an artist who goes by the name of Fade. Fade. He's native to Syracuse, New York. Pretty snowy up there. Anyways, hope you folks enjoy. Grab yourself a cup of tea, sit back and feel These vibes.
I wish that we could one day. I want to be with you. I wish that we could.
ก็เมื่อกี้ไปที่market มาแล้วนะคะ แต่ว่ามันเล็กมากๆเลย แล้วก็ของน้อยมากก็เลยไม่ได้อะไรมาเลยนะคะ แต่ตอนนี้หิวแล้วก็เลยมาแวะร้านเบอร์เกอร์นะคะ ตรงนี้ก็เป็น plant-based นะคะ จะเป็นเบอร์เกอร์ที่สำหรับคนที่ทานวีแกนนะคะ ส่วนตัวไม่ได้ทานแต่ว่าอยากกินนะคะ ก็เดี๋ยวอาหารมาแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ
I want to be with you. Yeah. I was living my life and shit was ordinary. I was taking my time until she looked right at me. Goddamn, those eyes shining on me. Got me feeling sick, I wanna run with this, but I don't wanna mess up and lose my shit. Just let me said, hey,
รวมๆก็อร่อย ปกติจะไม่ค่อยชอบกินเบอร์เกอร์นะคะ เพราะว่ามันกินยากแล้วก็เลอะเทอะ ก็เนี่ยเลอะเทอะมาก ลิปสติกค่ะ
I want to be with you. I'm sorry, isn't there any music? Fuck all the bullshit. I know you want it
บ๊ายบายกล้องเลยค่ะ
I wanna be with
<laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ที่ร้านไหนคะ
Let's run away. Let's go far enough so that we can escape. And I
อยู่ที่ Downtown นะคะ
Yeah.
ไม่รู้ได้ยินไหม แต่ตอนนี้อยู่ร้านคาบอมค่ะ ที่ร้านขายแอลกอฮอล์ของที่นี่นะคะ จะมีเป็นห้องเป็น cold beer in here แบบนี้นะ ข้างในก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้องเย็นค่ะทุกคน ก็จะมีเบียร์วางอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้มีเยอะมากเลย ที่นี่จะแบบว่าไม่ได้ขายแอลกอฮอล์ในเซเว่นนะคะแต่จะขายในร้านแบบนี้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาทานข้าวเช้าที่ร้านนี้นะคะ โต๊ะเฟิร์นจะอยู่ข้างนอกนะคะ เป็นแบบวิวสวน ร้านน่ารักมากเลย
Hit your line, la la la. No, it's fine, I'm sorry. You're on my mind.
ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็เมื่อวานไปซื้อของมาค่ะ เป็นอันนี้ ที่กรองน้ำนะคะ อันนี้ของยี่ห้อบรีต้านะคะ ตัวเนี้ยก็ เห็นอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ แต่เลือกยี่ห้อนี้เพราะว่ามีหลายแบบดีนะคะ ก็อันนี้มันจะเป็นที่กรองนะคะ เห็นไหมตรงกลางมันจะมีไส้กรอง ตรงนี้จริงๆแล้วอะค่ะ น้ำเดือดที่นี่คือดื่มได้ แต่พอลองกินแล้วพอรู้สึกว่ามันยังมีกลิ่นอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าซื้อที่กรองดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ตอนแรกว่าจะไปทำ SIN Number ใช่ไหม แต่คิดว่าไม่ทันและก็จะไม่ไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่น park แถวนี้นะคะ
Time, I'm sorry.
ก็ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
Hit your line, la la la. No, it's fine, I'm sorry. You're on my mind, la la la. Waste my time, I'm sorry. Yeah, I'm spinning in circles round my bed. I know you told me you went out with him instead. Oh no, I guess I'll lie awake until the morning. I should have listened to all the warnings. Like every time you call me, it's a bad thing. And every time it's all me, never you would blame. Still I go back.
สวัสดีค่ะเช้าวันที่ 4 นะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็กำลังเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อที่จะไปทำ SIN number นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เหมือนเป็นตัวเลขที่เอาไว้ ให้สำหรับเราสมัครงานนะ พูดไม่ถูก แต่นั่นแหละ ก็คือตอนนี้ 8:30 เอ้ย 8:10 แต่ว่าที่นั่นเปิด 8:30 นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะไปต่อแถวกันแล้วแหละ แต่นี่ไม่ทันนะคะ คิดว่าไปก็คงคนเยอะแล้ว แต่ว่าก็ไปแล้วนะ ไม่แพ้ค่ะ จะสู้ ก็ถ้ายืนรอก็คือต้องยืนรอ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางที่เฟิร์นไปนะ ถ้าอย่างปกติแล้วอะค่ะ เดินตรงเนี้ยถ้าแบบว่า ไม่มี ไฟให้แบบข้ามถนนน่ะ ก็ข้ามได้เลยนะคะ แต่ถ้าแบบว่าคนไทยอะเนาะ คือก็ไม่กล้าข้ามหรอก ถ้าแบบ ว่ารถดูไม่หยุดอะก็ไม่กล้าข้าม แต่จริงๆเพื่อนบอกว่าก็ข้ามได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีไฟแบบ ให้ขอข้ามถนนอะก็คือต้องกด อันนั้นก็คือต้องทำตามกฎ นะคะ นี่แหละค่ะที่บอกว่าคนเยอะนะคะ คือเห็นแล้วใช่หรือไม่ จริงๆสถานที่แบบนี้มันที่ทำ SIN ได้อะค่ะ คือมันก็มีหลายที่นะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเยอะทุกที่ ฮัลโหลก็ตอนนี้มันก็ได้ตัว SIN มาแล้วนะคะ ก็คือรอนานมากรอไป3ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คือนั่งหลับอยู่ในนั้น รอข้างนอก ไป2ชั่วโมง แล้วก็นั่งไปนั่งหลับอยู่ข้างในอีกชั่วโมงหนึ่ง ก็คือนานมากทรมานมาก แต่ว่าก็คือได้มาแล้ว ทำแป๊บเดียวเองก็คือแบบเหมือนเขาให้เรากรอกข้อมูลใช่ไหมแล้วก็ถามข้อมูลเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไปหา ไม้นะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวด้วยกันที่ Granville Market นะคะ จะได้ยินไหมเนี่ย เสียงรถถ้าจะดังมาก คือจะบอกว่า คนที่นี่คือแบบหลากหลายสุดๆนะคะ ถ้าแบบเทียบกับออสเตรเลียที่ว่าหลากหลายแล้วที่นี่หลากหลายกว่า คือ เหมือนแบบที่ออสเตรเลียใช่ไหม ถ้าตามความรู้สึกที่เคยไปอยู่นะคะ คือมันจะแบบมีความแยกโซนกันว่าโซนไหนของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เนี่ยคือทุกโซนรวมกันหมด ทุกอย่างจะเห็นอยู่ร่วมกันหมดนะคะ แบบทุกคนทุกประเทศทุกแบบอะไรเงี้ย จะอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะ ก็สนุกดีมันนะคะ มัน แบบ แล้วก็คนที่เนี่ยจะค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ถ้าเทียบกับคนไทยนะ <laughs> คือแบบจะทำอะไรก็ทำ จะทำตอนไหนก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็มาใหม่ๆก็ตกใจเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือใหม่ๆอยู่แหละ ตอนนี้ก็คือวันที่4ใช่ไหม แต่ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็คงชินแหละ แหละ ตอนนี้ก็คือรอรถบัสอยู่นะคะ บัสที่นี่จริงๆก็ซื้อเป็นแบบเหมือนเป็น day pass ก็ได้ ก็คือหยอดเหรียญ แล้วก็เขาก็จะให้เป็นใบมา แต่ว่านี่ยังไม่เคยใช้หรอก ใช้เป็น Compass Card นะ Compass Card ก็คือติดครั้งหนึ่ง คือเดินทางรอบหนึ่งก็เหมือนจะคิดประมาณ 2.5 แต่คิดว่าขึ้นอยู่กับโซนนะ แต่ว่านี่ยังไม่เคยออกนอกโซนไง ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ 2.5 ทั้งแบบ ขึ้นบัสเสร็จแล้วก็ไปต่อ train อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ 2.5 เหมือนเดิม ไปก็ 2.5 กลับก็ 2.5 ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะมีแบบ เขาน่าจะกำหนดชั่วโมงไว้อะมั้งว่าแบบติดหนึ่งทีจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเดินทางทั้งวันอะ day pass น่าจะคุ้มกว่าแบบได้ทั้งวันเลยอะไรเงี้ยจ่ายรอบเดียว ในนี้ก็คือไม่รู้ว่าแบบเดินทางเยอะแค่ไหนไงในวันหนึ่งก็เลยเลือกเป็นจ่ายครั้งต่อครั้งดีกว่านะ ตอนนี้นะคะก็นั่งรถลงมา แถวน่าจะแถวแบบไชน่าทาวน์อะไรประมาณเนี้ย มันมีแต่อะไรแบบจีนๆนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าแถวเนี้ย ดูแบบ ไม่น่าเดินเท่าไหร่อ่ะ มันใกล้ๆกับตรง Hasting ด้วย ที่เขาบอกว่าแบบมีคนติดยาเยอะนะคะ อันตรายโซนนั้นอย่าไปแบบอย่าไปอยู่ อย่าไปเฉียดอะไรประมาณเนี้ย แต่รู้สึกตรงนี้ก็มีความน่ากลัวแล้วนะ <laughs> อยากรีบไปจากตรงนี้แล้วเนี่ย ไปยังไงไม่รู้แป๊บนึง คือ ฉันต้องไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ น่ากลัวมากเลยแก หลอดรถตรงไหนวะเนี่ย เดินไปก็ได้มั้ง งานไว เดินเร็วกว่ารถนะคะ นาทีนี้เพราะว่ารู้สึก กลัว นี่นะคะแวะกินข้าวบ้านเพื่อนค่ะ แซ่บค่ะ เราก็มาถึง Granville Island แล้วนะคะ อันข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้กำลังเดินไปค่ะนักท่องเที่ยวเต็มเลยวันนี้ แล้วก็จะมีจักรยานตรงนี้ให้เช่า เดี๋ยวไปดูข้างในค่ะ ใกล้ๆก็จะมีท่าเรือตรงนี้ด้วยนะคะ กลิ่นตรงนี้เหมือนพัทยามากเลยค่ะคุณผู้ชม
Me, never you
กลิ่นแบบเค็มๆนิดนึง แต่ยังพอมีธงให้รู้ว่านี่อยู่แคนาดานะคะ
It's your line, la la la. No, it's fine, I'm sorry. You're on my mind, la la la. Waste my time, I'm sorry. It's your line, la la la. No, it's fine, I'm sorry. You're on my mind, la la la. Waste my time, I'm sorry. Enough with the bullshit, I'm not sorry. I never thought that I was the only one.
ได้ไอศครีมมาแล้ว
Played me just for fun.
นะคะ อุ๊ยแดดแรงเกิน
I mean, nothing really worked out.
ร้านขาย ช็อกโกแลตค่ะทุกคน
Something you should know now. Love is something you won't find.
รส เดียวกันค่ะ ก็คือเลอะหมดแล้ว นะคะละลายค่ะ
Nothing ever works out if you want it right now. At least I can say I tried.
To myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky.
Honey stick อ๋อ มันเป็นแบบ อ๋อ อัดลงไปในหลอด
feel เหมือนไอ้เนี่ยไอ้นมอะไรวะช็อกโกแลตอะไรที่เราเคยกินเมื่อก่อนอ่ะเออ
เออ บีบเข้าปากอะเหรอ เขากิน honey กันขนาดนี้เลยเหรอ
ที่นี่ฮันนี่แม่งแบบเหมือนสินค้าโอท็อปอ่ะ
อ๋อ โอท็อป วินี่น่ารักมากระลอง
It started as a thing we did for fun. And that's when all the feelings had begun.
นี่นะคะร้านอาหารชื่อ The Sandbar นะคะ กินหอยเสร็จนะคะ เอาเปลือกหอยมาเขียน ชื่อกับคนรักค่ะก็เขียนชื่อตัวเองบ้างสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็มีเขียนชื่อแบบว่ากับคนรักบ้างค่ะ อือหือเต็มไปหมด อันนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมื่อกี้นะคะ อันนี้อะไรอ่ะคราฟต์เบียร์
ก็น่าเป็นคราฟต์เบียร์
อ๋อ
โอ้
ตรงนี้สงบกว่าฝั่งนู้นนะ
คนมันไม่น่าจะเห็น
คนไม่เห็น อันนี้เดินตามป้ายมานะคะ มันจะเขียนเป็นป้ายแบบ Artisan District แล้วก็เดินตามมา แต่คนตรงนี้น้อย แต่ก็น่ารักเหมือนกันนะ
เออตรงนี้ขนาดกูอยู่มากูก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
เห็นไหมกูบอกแล้ว มึงต้องเดินมั่วๆ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้สังเกตเลยอ่ะเพราะปกติกูก็จะเดินตรงแล้วก็ออกไปเลย <laughs> ตรงที่กำลังจะเดินเมื่อกี้
<laughs> งานแบบการกระจัด ยังมีเวลาถ่ายคลิปเด้อ อยู่บนสะพานนะคะกำลังเดินกลับบ้าน
วิวสวยไหม
สวยค่ะ วิวสวยไหมคะคุณผู้ชม <laughs>